ดูก่อนว่าผมมีทองฟรีอยู่เท่าไหร่ สะสมไว้ ล็อกอินครับ 10 ทอง แล้วก็อีก 10 ทอง แล้วก็อีก 10 ทอง เป็นเท่าไหร่แล้ว 655 เนาะ อีก 50 ทองครับ จากอีเวนต์นะ 50 ทอง 700 แล้วทุกคน 50 ทองนะ โอเค และอีก 100 ทอง 800 แล้วทุกคน ไมเคิลโอเว่นกับปูรอมาก็คือหยุดเลยนะ แล้วไปเปิดมิลานต่อครับ 1 2 3 ไป สปอตไลท์สีมาเลย CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆ อีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ 9 โมงเช้าถึงตี 1 สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ สวัสดีครับทุกคน มาแล้วครับ Epic English League Attacker หลายคนคงจะเปิดไปแล้วล่ะ ผมจะหาโอกาสทำคลิปตั้งแต่วันจันทร์ 9 โมงเช้า 10 โมงเช้า แต่ว่างานเข้าครับทุกคน ไม่มีเวลาได้ทำเลยจนกระทั่งกลางคืนของวันจันทร์ <laughs> ถึงมีเวลาได้ทำคลิปครับ เดนิสลอครับ ร่างนี้ Epic Booster แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ Michael Owen ร่างนี้เดนิสลอมาในสีเสื้อของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและปูรอตอนนี้ก็อายุ 70-80 แล้วมั้ง ไมเคิลโอเว่นครับ สีเสื้อลิเวอร์พูล FC จริงๆแล้วก็ไมเคิลโอเว่นเล่นให้กับหลายสโมสรอยู่นะครับ ตั้งแต่สโต๊กลิเวอร์พูลไปที่มาดริดแล้วก็ไปที่นิวคาสเซิลแล้วย้อนกลับมาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำให้สาวกของลิเวอร์พูล FC ก็ไม่ค่อยเป็นที่ต้องตาต้องใจเท่าไหร่สำหรับไมเคิลโอเว่นครับ และตัวนี้ครับ ตัวที่ 3 หลายคนบอกว่าใครวะเนี่ย โอกาซากิครับ ร่างนี้นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นแล้วก็มาค้าแข่งอยู่กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ตอนนี้ณวันที่ผมทำคลิปแพ็คเอซีมิลานก็ยังอยู่กับเรานะครับเหลือเวลาอีก 2 วันก็คือวันพฤหัสนะหมดเวลา ส่วนแพ็คนี้อยู่กับเราไปจนถึงวันจันทร์หน้าทุกคน 6 วัน ยังมีเวลาครับ ค่อยๆเปิดไป ใครงบน้อยก็ค่อยๆเปิดค่อยๆเก็บค่อยๆเก็บไปนะครับ โอเคไปดูด้านในกัน หลายคนคงจะรู้แล้วล่ะ พวกนี้การไฮไลท์ หลายคนคงจะรู้ค่าพลังแล้วล่ะ ผมคงจะไม่สาธยายแล้วนะ เพราะว่าน่าจะเปิดกันไปหลายคนแล้วล่ะ <laughs> เกือบทุกคนแล้วมั้ง แต่ไฮไลท์ที่ผมสนใจที่สุดนะครับ มีอยู่ 3-4 ตัวเนาะที่น่าสนใจนะ ตัวนี้ครับ ไม่รู้จักอ่ะ เอาจริงๆไม่รู้จักจริงๆครับตัวนี้ ใครรู้จักบอกผมหน่อย ตัวนี้ตันอยู่ที่ 99 นะ แบ็คปีกขวาถนัดเท้าซ้าย ร่างนี้ บิงเกอร์ครับ และอเล็กซานเดอร์อิซัก ร่างนี้ตันอยู่ที่ 100เนี่ย ของนิวคาสเซิลครับ และลัสบูทฮอยลุน ตั้งนี้ตันอยู่ที่ 99 ถ้า boost code อะขึ้น 100 หรือเปล่า เม้นบอกกันหน่อยครับ ผมยังเปิดไม่ได้ ผมยังไม่รู้ และที่น่าสนใจก็คือบุกโยซาก้าร่างนี้ 101 ถ้า boost code แล้วได้ 102 หรือเปล่า เม้นบอกกันหน่อยครับ ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือปีกซ้ายปีกขวาสวยมากครับ ผมชอบมากนักเตะแบบนี้ แต่ถ้าถนัดสองเท้าด้วยนะ สุดยอดครับ ไปดู epic ครับ โอกาซากิร่างนี้อายุ 30 ปีแล้วนะ สูง 174 ครับ ถนัดเท้าขวา มาในตำแหน่ง SS กองหน้าตัวต่ำครับ เล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้ในปี 2015-2016 ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือ CF SS AMF แล้วก็ปีกขวาครับทุกคน Playstyle Dummy Runner เป็นกองหน้าตัวหลอก ดึงตัวประกบวิ่ง ตัววิ่งดึงตัวประกบนั่นเองครับ โอกาซากิถนัดเท้าขวาครับ การใช้เท้าซ้ายก็ใช้บ้างเป็นบางครั้งแต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพ 3 เต็ม 4 นะ ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับ 3 เต็ม 4 ไปดู booster กันหน่อย booster ที่ Aggression ครับ ความดุดัน Acceleration speed ต้น ความแข็งแกร่ง แล้วก็ Stamina ครับ อ่ะ ประมาณนี้ ดู skill ครับ Heading skill ลูกโหม่ง Acrobatic Finishing ยิงลูกท่ายาก First Time Shot ยิงจังหวะแรก Gamesmanship skill เรียกฟาวล์ Take Back skill ไล่บอล Area Superiority skill เจ้าเวหา Super Sub แล้วก็ Fighting Spirit ครับ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่มก็ใส่ Double Touch เข้าไป Maxi Turn เข้าไปนะครับ Sole Control อะไรพวกนี้ แล้วก็ skill ประเภท จ่ายบอลนิดหน่อย one two ก็ได้นะครับ one touch pass จ่ายบอลทะลุช่องก็ได้ through passing แล้วก็อีกอย่างก็คือ long range shooting ครับ skill ยิง dribbling shot knuckle shot ถ้าชอบนะครับ ประมาณนี้นะ แนะนำไปกี่อย่างเนี่ย <laughs> เกือบ10แล้วมีช่องใส่ไหมใส่ให้5ช่อง ไปดูปูลอครับ ปูลอ denis law ร่างนี้อายุ 24 ปี สูง 175 เซนติเมตร ถนัดเท้าขวาครับ ปูลอมาในปี 1963 1964 ปี 60 ทุกคน ยังไม่เกิด ยังไม่มีใครเกิด คนที่ดูคลิปนี้ผมว่ายังไม่เกิดสักคนแหละ ดูตำแหน่งที่เล่นได้ครับ ตำแหน่ง CF กับ SS เล่นได้ค่าพลังไม่ตกนะ Goal Poacher ครับ Play Style ไปดูการใช้เท้าปูลอถนัดเท้าขวา การใช้เท้าซ้าย Regularly ใช้บ่อย แล้วก็ใช้ดี Very High 4 เต็ม 4 ครับ แสดงว่าปูลอเล่นได้ 2 เท้าทุกคน ฟอร์มการเล่นคงเส้นคงวาค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ 3 เต็ม 4 ไปดู booster กันหน่อย booster ที่เกมรุกครับ ball control finishing แล้วก็ speed ต้น โอ้โห สวยสวย สวยอยู่ ดู skill ครับ Sole Control skill ครองบอล Heading skill ลูกโหม่ง Rising Shot skill ยิงเหิน Long Range Shooting skill ยิงไกล Acrobatic Finishing ยิงลูกท่ายาก Heel Trick ตอกส้น First Time Shot ยิงจังหวะแรก One Touch Pass จ่ายบอลจังหวะเดียว Through Passing จ่ายบอลทะลุช่อง กัปตันซี่ครับ ถ้าจะแนะนำให้เปิดเพิ่ม เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย มีกัปตัน มี Through Passing ใส่ super sub ทุกคน ใส่ super sub ใส่ double touch แล้วก็ one touch pass ใส่เข้าไป 3ตำแหน่ง ไม่ใช่ 3ตำแหน่ง 3 skill ที่แนะนำ double touch one touch pass แล้วก็ super sub ครับ ที่เหลือก็แล้วแต่จะชอบนะอ๋อ Fighting Spirit ด้วยทุกคน Fighting Spirit 4ละ ที่เหลือก็แล้วแต่จะชอบนะ แต่แนะนำให้ใส่เน้นๆประเภทตระกูลยิงอะตระกูลยิงนะครับ ประมาณนี้นะ โอเคไปดูไมเคิลโอเว่นครับ ไมเคิลโอเว่นร่างนี้อายุ 22 ปี สูง 173 ร่างนี้มาในปี 2000 2001 น่าจะเป็นปีที่ไมเคิลโอเว่นได้บัลลงดอร์แล้วครับ คิดว่านะ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับ โอเว่นถนัดเท้าขวาครับ แล้วตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือ CF ตำแหน่งรองก็คือ SS เปิดเพิ่มก็ได้นะ มาใน playstyle Goal Poacher ครับ ไปดูฟอร์มการเล่นกันหน่อย การใช้เท้าข้างไม่ถนัดนานๆใช้ครั้งแต่ถ้าใช้แล้วก็คุณภาพดีนะ 4 เต็ม 4 ครับ ฟอร์มการเล่นอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานค่าความฟิตก็ค่อนข้างต่ำนะ low ครับ อ่ะ ไปดู booster ครับ booster ที่ speed speed ต้น balance แล้วก็ stamina booster สวยอยู่ สวยอยู่ครับ booster ดู skill ครับ skill ลูกโหม่ง heading long range curler skill ปั่นโค้ง chip shot control ยิงลูก chip acrobatic finishing ยิงลูกท่ายาก heel trick ตอกส้น first time shot ยิงจังหวะแรก outside curler skill ปั่นก้อย แล้วก็ skill ยิงจุดโทษ skill เรียกฟาวล์ใส่ Fighting Spirit ใส่ super sub เข้าไปนะครับ แล้วก็ Sole Control นอกนั้นก็ double touch ประมาณนี้เรียบร้อย 4 skill ละที่แนะนำจากนั้นก็เลือก skill ตระกูลยิงทั้งหลาย long range shooting ก็ได้ skill ยิงไกลครับ ประมาณนี้นะ โอเค ได้เวลาเปิดทุกคน เป้าหมายของผมคือปูลอ denis law กับไมเคิลโอเว่นสองตัวเท่านั้นสองตัวเท่านั้น แต่เอ๊ะ ทองมี600อ่ะทุกคน <laughs> ทองมี600เดี๋ยวก่อน ขออนุญาตแป๊บหนึ่งขออนุญาตหาทองแป๊บหนึ่งไปขุดทองก่อน ดูก่อนว่าผมมีทองฟรีอยู่เท่าไหร่ สะสมไว้ login ครับ10ทอง10ทองแล้วก็อีก10ทอง แล้วก็อีก10ทอง เป็นเท่าไหร่แล้ว655เนาะอีก50ทองครับ จากอีเวนต์นะ50ทอง700แล้วทุกคน หมดแล้วนะอ่ะ700แล้ว เดี๋ยวไปดูใน mission ครับ ยังไม่ได้เก็บเลย ไปดู mission ครับ มีไหมมีไหมมีทองไหมนี่มีทองใน mission ครับ50ทองนะ มีอีกไหมมีอีกนี่อีก100ทองทุกคนอู้ เก็บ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 ให้หมดครับ50ทองนะ โอเค และอีก100ทอง800แล้วทุกคน800แล้ว800แล้วจ้า มา800ทองหมดละ รวมทั้งหมดมี800ทอง เอางี้850ทอง ผมหาเพิ่มอีกสัก150ทอง <laughs> เหลือเวลาอีก700กว่านาทีเท่าไหร่เนี่ย เหลือเวลาอีกประมาณ ต้นเดือนมิถุนาก็เกือบเกือบเดือนเนาะเกือบเกือบเดือน ประมาณ1เดือนนะประมาณ1เดือน โอเคทุกคน ตอนนี้ทองผมมีอยู่ 1,100 ทองครับ มา จัดเลย ได้เวลาเปิด ทุกคนใครเข้ามาแล้วยังไม่ได้กด sub ฝากกด sub กดไลค์ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หน่อยครับ ไปกัน มา ตัวนี้ก็จะหมดแล้วนะ จะหมดอายุแล้วอย่าลืมเข้าไปเช็คครับเหลืออีกวันเดียวเองของผมอะ5ดาวอะถ้าไม่เปิดนี่ถ้าไม่แลกนี่เสียดาย 1,100 ทอง สมมติว่าถ้าเปิด ถ้าได้ตัวใดตัวหนึ่ง มาถ้ามีทองเหลือผมจะเปิดแพ็คมิลานแพ็คมิลานผมก็ยังไม่ได้เปิดสักตัวครับทุกคน <laughs> ไม่ได้เปิดสักตัวเลยเพราะว่าตอนนี้กองหน้าจะขี่คอกันลงอยู่แล้ว <laughs> มันเยอะเกิน ผมว่ามันเกินความจำเป็นสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นอาจจะต้องมีตัวเลือกเยอะหน่อยแต่สำหรับผมอ่ะ ไม่ค่อยได้ลงแรงไม่ค่อยได้เล่นสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากก็จะหาข่าวสารมาฝากทุกคนแหละ โอเคมา จัดสัก100ทองก่อน นะครับถ้าได้1ตัวก็หยุดเลย เป้าหมายของเราคือ ปูรอเดนิสลอกับไมเคิลโอเว่นครับ ใส่100ทองก่อนเสร็จแล้วถ้าไม่ออกก็ กด900ทองนะ โอเคประมาณนี้นะ ไปครับ ตัวอื่นไม่หวังหวังแค่2ตัวพอ นะครับ1 2 3แล้วก็1 2แล้วก็3ครับอ่ะ100ทองก่อนนะถ้า epic Michael Owen กับปูรอมาก็คือหยุดเลยนะ แล้วไปเปิดมิลานต่อครับ1 2 3ไปสปอตไลท์สีมาเลย แล้ว โอ้ ไม่มีทางแหละ100เดียวของผมไม่มีทางแตกแหละ โอ้ย ตลอด ไปผ่านครับ คุณคิดว่ามันจะแตกไหมเนี่ย เหลือพันทอง อีกทองไหมอีกร้อยไหม โอ้ย อีกร้อยไหม ลองดูเนาะอีกร้อยหนึ่ง เอาไงดี เอางี้แล้วกัน กดที่ โอกาซากิแล้วกัน นะ 1 2 3 4 5อ่ะ เสร็จแล้วก็ พอแล้วมั้งผมว่า เอาพอละ มา หลอกก็ได้ทอง1ครั้งครับเสร็จแล้วเปิดที่100ครับ1 2 3 4 5ไปครับ สปอตไลท์สีมา โอ้โห ผมว่า รอบนี้ผมคงไม่ได้อะ รอบนี้ผมคงไม่ได้อะ โอ้โหเกลือไปแล้ว2นะ เกลือไปแล้ว2นะ900ทองรอบนี้ ต้องเปิดแล้วครับ ต้องเปิดละ กด900เลยนะ เอานี้หน้าจอเนี่ย เรากดหมดเลย ยกเว้นปูรอกับไมเคิลโอเว่น เอางี้ 1 2 3 4อะไรอย่างเงี้ย1โอ้กดผิดทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่นะ ออกไปก่อนออกไปก่อน เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ มาเข้ามาใหม่ โอเค ไล่อย่างนี้แล้วกัน 1 2 3 4 5 6โอเคกดไปแล้ว6ตัวนะทุกคน เหลือ2ตัวที่ไม่กดนะ กด900ครับ1 2 3และ1 2 3ไป สปอตไลท์สีมา โอ้ทุกคน สีดำโอ้โห จบแล้ว จบแล้ว โอ้โห มืด ขาวจั๊วะ เกลือโอ้โห แลนเซล เกลือ จบแล้ว โอ้ย เกลือครับรอบนี้ เท่าไหร่เนี่ย 1,100 ทอง จบ จบ โอ้โห ขนาดนี่ยังไม่ออกเลยทุกคน ขนาดไฮไลท์สักตัวยังไม่ออกเลย ผมมาแล้ว ลองหยอดอีกสัก100ไหม ลองหยอดอีกสัก100ไหม สัก100นะเผื่อฟุกเผื่อฟุกมาลองดูครับ มาทุกคน200ทองครับ200ทองนะไป200ทองเผื่อฟุก เอาไปก่อน แล้วเข้าที่ล็อบบี้ เผื่อฟุกครับ มา โอเคครับ1 2รอบนี้จะกดที่ตัวที่เราต้องการครับ3และ โอเว่น big time ผมมีแล้วนะ2ถ้าเป็นไปได้เอาปูรอมาเลย ผมมีโอเว่น big time อยู่แล้ว1 2 3ไป สปอตไลท์สี โอ้โหทำไมมันมืดจังวะ เลเซอร์หน่อยดิ ขอเลเซอร์หน่อยดิ แล้วโอ้โห เกลือ ดอกนี้แหละทุกคน ดอกนี้แหละมาแน่ <laughs> ดอกนี้มาแน่ทุกคน โอ้ย เอาไงครับเนี่ย มา สลับหน่อยไหม อย่างนี้ไหม ตัวแรกยิ่งแล้วใหญ่ผมว่านะ ตัวแรกยิ่งแล้วใหญ่เลย โอ้ย เอางี้ละ1 2 3 1 2 3 2ตัวแรกอะตัวไหนก็ได้ มา1 2 3ไป ขอละพี่โค ป้องโอ้โห เกลือ เต็มปี หมดแล้วดวงไม่มีดวงแล้ว จบ จบโอเคครับทุกคน ประมาณนี้ประมาณนี้ <laughs> ไม่ออกทุกคน หมดไปเท่าไหร่เนี่ย 1,300 ทองไม่ออกพอแค่นี้ครับหยุด เดี๋ยวกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ขอให้ทุกคนโชคดีเปิดได้ epic ตัวที่ต้องการนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปกันแล้วครับสวัสดีครับ บาย